ครับ อร่อย
<laughs> ดีนะปากไม่แตก แตกแต่ขาแต่แขน
เอ้ย
เอามนุษย์ต่างดาวอยู่ผู้เดียวคือซื้อซอง
แกกินเยอะ
กินเยอะนะครับ ก็มานะครับแถว
ครับคุณครูครับผม
แล้วก็พวกปลาแห้งก็ทอดจริงข้าวร้อนๆปลามาจากเขื่อน
ครับ
นั่นแหละขนมปังให้เบิ่ง
อ่ะ
ขนมไปฝากนูนดาวอ่ะ
เออ
ออกมาโรงพยาบาลเด้ แล้วเขาสิว่าบ่เบิ่งมันบ่ดูแลเราเด้ที่ เบิ่งคือเก่าแล้วเนาะเบิ่ง ซื้อขนมปังไปฝากนูนดาว เสียงเบิ่ง
เอาปลา
เอาพอปลาไปให้อีกเนาะ สักถุง เอาเราอยู่ผู้เดียวเว้ยแต่คือสองถุง
ก็กินหลาย
เรากินไรวะ <laughs> พอปลาไปด้วย เอามนุษย์ต่างดาวอยู่ผู้เดียวคือซื้อซอง
แกกินเยอะ
กินเยอะนะครับ ก็มานะครับแถวแถวโลตัสนะครับนะ ร้านนี้ครับผมนะเขาบอกว่าแซ่บมากต้องลองดูนะครับ เดินมาเดินมาเลยนะครับ ข้างโลตัสมามาเด้อ อันนี้เค้กของตัวเองบ่
เออ
นี่ของมนุษย์ต่างดาวกระเพาะปลาแล้วก็ปลาแห้งที่บ้าน นะครับที่เขื่อนลำปาวแซ่บๆปิ้งทอด แล้วก็กระเพาะปลาขนมปัง นะครับคุณครูซื้อ ให้บอกว่าคุณครูซื้อเด้อเออ ลุงดาว ลุงดาว ครับนี่ขนมปังหิวเมื่อไหร่ก็กินลุกขึ้นมากินนะ
ครับ
ขนมปัง
ครับ
ส่วนนี้ปลาแห้งเอาไว้ทอดกินกับพวกอะไรปลาแห้งมาจากเขื่อนลำปาว
ครับ
ส่วนนี้กระเพาะปลาร้อนๆกินก่อน
ครับ
ลืมให้แล้ว วางไว้นี่นะ
ครับผม ที่เราไปดูมวยกลับมา
ไปดูมวยเพิ่งกลับมาไปดูเจ๋งก็ไม่มีใครพาเจ๋งไปชกก็ดูน้องมาหน่อย
ครับ อ๋อ กลับมาเพิ่งกลับมาเลย
ครับ กลับมาก็ชนะเดี๋ยวพี่ค่อยดูย้อนหลังเอา
ครับ
เมื่อยเหรอ
ใช่มวยออกลง ออก
ล้ม
ไม่ใช่ออกวันแบบนี้มวยแล้วก็ออกไป
เออแต่เป็นยังไงกินยาตามหมอให้นะ
ก็เลย ครับผม
แล้วก็พักผ่อนดีๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเที่ยวหาใหม่ แล้วกินยาตามหมอบอกไหมนะ
อืม
พี่ต้องกินทุกวันนะ
ใช่
หายก่อนสัก2-3 วันค่อยเดินออกไปเล่น
ครับ
ค่อยไปเข้าไปเที่ยวค่ายไปเล่นกับน้องๆนั่งวินไปก็ได้ให้มันดีก่อนให้มัน
ครับ ล้างแผล
หายบวมก่อนล้างแผลทุกวัน
ครับ
กระท่อมอย่าเพิ่งไปกินหายก่อนค่อยกิน
ครับ
ถอดไหมก่อนค่อยกินนะ
กินไม่ได้แล้ว
เออ <laughs> ก็ไม่ต้องกิน <laughs> นี่แหละคุณครูซื้อมาฝาก
ครับ
นะ
ขอบคุณนะครับคุณครูครับผม
แล้วก็พวกปลาแห้งก็ทอดจริงข้าวร้อนๆปลามาจากเขื่อน
ครับ
นั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ขนมปังนี่แหละเดี๋ยวให้พี่พักผ่อนก่อน
ครับ
รีบหายไวคนแฟนคลับเขาคิดถึง
ครับผม
ไม่ตายหรอกมั้ง
เดี๋ยว ไม่ตายเดี๋ยวหายแล้วก็
เดี๋ยว หายเดี๋ยวเจอกันแน่
เจอกันแน่
กี่ลอง
แล้วก็รู้ยันนี้ว่าตอนนี้
ยังสิเดี๋ยวก็รู้จริงหรอกอย่างเงี้ยทำไมเมื่อยเลยเมื่อกี้หลับไปเลยเพิ่งทุ่มเดียวเองนะเนี่ย
กินยากินยา
อ๋อกินยาแล้วเพลีย
กินยาแล้วพี่
ก็เห็นลงแฟนเพจอยู่ก็เห็นนึกว่าดีขึ้นมาหน่อย บวมไหมเนี่ย ก็บวมอยู่อ่ะ เดี๋ยวก็ดีให้ดีก่อนอยากทำอะไรค่อยทำ
ครับผม
ขายหมูปิ้งก็ขาย อยากทำอะไรก็ทำทีละอย่างให้มันดีขึ้นก่อน
ครับ
โอเค มากินร้อนๆ <laughs> ดีขึ้นแล้วแต่ปากไม่ได้
เดี๋ยวก็รู้
<laughs> แล้วออกโรงพยาบาลแต่ก็แขนยังบวมมากอยู่
ยังมัวอยู่
นะบวมได้อยู่
เดินหาแล้วเนี่ย
เคี้ยวหมากได้ไหมหมอให้เคี้ยวอยู่ป่ะ
หมอให้เคี้ยวมาอยู่แต่ว่านั่นก็ท้องตีไม่ได้
เคี้ยวหมากอยู่ <laughs> ต้องกินอะไร
นั่นก็ท้องหมอไม่ให้กินแล้ว
เอาเนี่ย สดร้อนๆเนี่ย
ว้าว
กระเพาะปลา
ที่ลองซื้อ
เจ้านี้อร่อย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ไม่ใช่หูฉลามหรอกมั้ง
อืม
กระเพาะปลานี่คือกระเพาะปลา โอ้เพิ่มพลังใส่พริกไหม
อืม
ไม่ต้องใส่เนี่ยก็อร่อยแล้ว
ไม่ใช่
เอาเวลาเข้าห้องน้ำเอาที่ไหนขีดดีนะ
อืม
เอาตรงนี้ล้าง
ครับ
ล้างได้ไหม
อืม
ได้ <laughs> อวมอะไรได้กับมนุษย์ต่างดาว ขนมปังก็กินนี่แหละพี่
ครับ
กินพวกอะไรไป
ตอนนี้ก็มีเยอะแยะแล้วที่เขา
กินพักผ่อนเยอะๆเอา อร่อยไหม
ครับ อร่อย
<laughs> ดีนะปากไม่แตกแตกแต่ขาแต่แขน
ไอ้ยันนี้เดี๋ยวก็
ยังเคี้ยวได้อยู่
ครับ เดินถ้าแพ้หาเดี๋ยวเจอกันแน่ เดี๋ยวก็รู้ยันนี้แล้วกันเดี๋ยวก็รู้
อวมตัวเหลืองหมดครับกินข้าวไม่ได้เลือดออกเยอะ นี่ครับจะกลับแล้วเห็นจักรยานคู่ใจเอาตีขึ้นจำจักรยานเราได้
ก็บอกไฟฟ้าไปในห้องสิบ่เสียคือบอกไฟฟ้าไปในห้อง
อะไรนะ ไม่เดี๋ยวก็ออกแล้ว
มันจะบ่เสียบอกว่าจัง
ชาร์จแป๊บนึง ไม่เสีย นี่เห็นจักรยานคู่ใจก็คิดถึงแกโอเคมนุษย์